สวัสดีครับผมนนธวัช เตชะลมเศรษฐ์ครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งในกรุงเทพก็คือช่างชุ่ยนะครับเป็นแหล่งสรรพสินค้าวินเทจนั่งชิลๆนะครับร้านอาหารชิลๆนะครับมีทั่วไปเลยครับมีเยอะแยะมากมายเลยถ้า search ไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าช่างชุ่ยนะครับก็จะเจอเลยครับหลากหลายมากในการมานั่งชิลชิมบรรยากาศติดรางรถไฟนะครับในเขตกรุงเทพนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยสบายๆครับแล้ววันนี้นะครับเรามาทำการพ่นบนหลังคาครับที่สตูดิโอนะครับเป็นสตูดิโอกึ่งคาเฟ่นะครับโซนตลาดของช่างชุ่ยเขาเรียกว่าเป็นตลาดนะครับเหมือนตลาดเก่าหรือว่าตลาดย้อนยุคนั่นเองครับก็ลองมาเที่ยวกันดูได้ครับวันนี้เนื่องจากปัญหานะครับลูกค้านะครับได้แจ้งกับเรามาว่าเกิดความร้อนมากเกินไปนะครับตอนกลางวันเนี่ยคือสะสมความร้อนภายในตอนกลางวันเนี่ยเขาจะปิดนะครับจะเปิดช่วงเย็นๆแต่ว่าระหว่างที่ปิดเนี่ยครับเขาจะปิดทึบหมดเลยจะไม่มีอากาศเข้าแล้วทีนี้แดดอ่ะก็แผดเผาลงมาตรงเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับก็เข้ามาอยู่ภายในอาคารนะครับทำให้ตอนเปิดร้านหรือว่าตอนมีลูกค้าเข้ามานั่งช่วงแรกจะร้อนอบอ้าวมากเลยแล้วก็เปลืองแอร์มากครับเพราะว่าเปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็นนะครับอันนี้คือที่ลูกค้าแจ้งมานะครับเราก็ได้ทำการเข้ามานะครับแก้ไขโดยการพ่นนะครับบนหลังคานะครับตอนแรกเราว่าจะพ่นใต้หลังคาแต่ลูกค้าบอกว่าขอเป็นบนหลังคาดีกว่าจะได้ดูสวยงามจะได้ดูแบบว่าเขาตกแต่งมาแล้วภายในเขาสวยงามอยู่แล้วก็เลยให้เราพ่นบนหลังคานะครับการพ่นบนหลังคาข้อดีของมันหนึ่งเลยนะครับคือป้องกันความร้อนได้ดีกว่าพ่นใต้หลังการกระทบของเม็ดฝนน่ะจะไม่โดนตรงกับเมทัลชีทนะครับจะลงกับโฟมทีนี้ก็ซับเสียงได้เต็มเกือบ 100% เลยครับแล้ววันนี้เราพ่น2นิ้วแล้ว2นะครับกันรั่วกันซึมได้อย่างดีครับกันรั่วกันซึมได้อีกชั้นหนึ่งนั่นเองเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าฝนรั่วฝนตกแล้วน้ำรั่วเข้าไปในใต้หลังคาเราฉีดโฟมเข้าไปแล้วน้ำก็จะไม่รั่วนะครับ3นะครับก็คือการป้องกันสนิมจากข้างบนนะครับหรือว่าป้องกันการผุกร่อนของเมทัลชีทนะครับได้เป็นอย่างดีครับ4นะครับป้องกันสัตว์ต่างๆขึ้นมาอยู่ข้างบนครับไม่ว่าจะเป็นการทำรังของนกหรือว่าทำรังของพวกสัตว์ต่างๆที่อยู่ข้างบนตามซอกต่างๆนะครับที่จะมาทำรังนะครับก็จะไม่ชอบโฟมตัวนี้นะครับก็นี่ก็คือข้อดีของการฉีดโฟมบนหลังคาครับและเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าขั้นตอนเนี่ยจะยากมากแค่ไหนครับเพราะว่าที่เนี่ยความสูงครับนู่นเลยครับประมาณ5 เมตรกว่าๆครับเราต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดครับตอนนี้ที่เราสำรวจเบื้องต้นนะครับก็คือข้างบนจะเป็นต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้หักลงมาหรือใบไม้เนี่ยหักมาเต็มเลยครับเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนครับเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงทำการเริ่มฉีดโฟมได้ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนการเก็บทำความสะอาดครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ